Yes yes อันนี้แหละ ภาษาไทยเรียกว่าขนใช่ไหม
ฮะ โขนค่ะ ป้าซาร่า ไม่ใช่ขน
โอ้โขน ภาษาไทยนี่ทำไอมึนมาก แต่เพื่อนของไอบอกว่าถ้ามาเมืองไทยต้องดู โขนให้ได้
เออใช่แล้วล่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะปี 2561 ยูเนสโกขึ้นทะเบียนให้โขนของไทย เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกด้วยนะ
ว้าว wonderful
โอ้โห
โขนน่ะเมื่อก่อนไม่ได้หาดูง่ายๆหรอกนะ จะได้ดูก็ในงานพระราชพิธี หรืองานพิธีสำคัญสำคัญเท่านั้น แต่เพราะสมเด็จพระพันปีหลวงเลยนะ ที่ทรงอุปถัมภ์และสนับสนุนให้แพร่หลาย เขาเรียกกันว่าโขนศิลปาชีพทำให้คนไทยได้ดูกันเป็นประจำอย่างทุกวันนี้นะ
ว้าว แล้วตอนนี้มีแสดงอยู่ไหมคะ ซาร่าต้องการดูมาก
แป๊บหนึ่งนะ ขอดูรายละเอียดก่อน
บ้านภูโขน พุทธศักราช 2558
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ครับ พี่ครับ พี่ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
ทำอะไรเหรอ ก็ฝึกโขนไง
ฝึกโขน จะไปแสดงโขนศิลปาชีพกันหรือเปล่าคะ
ใช่ แต่ยังไม่ได้แสดงหรอกนะ พวกพี่ต้องไปคัดตัวกันก่อนนะ
เมื่อก่อนนะคนแสดงโขนจะเป็นระดับชั้นครูของกรมศิลปากร แต่หลังปี 52 สมเด็จท่านมีพระราชประสงค์ให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีส่วนร่วมแสดงด้วย พวกพี่ก็เลยมีโอกาสไปคัดตัวกับเขาน่ะ
แต่คัดกันมา4 ปีแล้วนะ ยังไม่เคยผ่านเลย <laughs> คนมาคัดกันเยอะมาก บางปีมีมากกว่า 800 คน แต่คัดเพื่อแสดงจริงประมาณ 200 คนเอง
ทำไมเขาถึงอยากมาแสดงกันขนาดนี้ล่ะคะ
ก็เพราะโขนศิลปาชีพเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะสิ
ใช่ ทั้งได้แสดงเฉพาะพระพักตร์ และฉากก็อลังการ มีการใช้เทคนิคสมัยใหม่ด้วย ตอนศึกไมยราบนะ มีฉากที่หนุมานแปลงร่างให้ตัวใหญ่ เพื่ออมพระพลาพระราม หนุมานนี่ตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบเต็มเวทีศูนย์วัฒนธรรมเลย
สมเด็จท่านทรงพัฒนารูปแบบการนำเสนอให้เหมาะกับสมัยปัจจุบันมากๆเลยล่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ฉากนะ เสื้อผ้าก็ทำจากผ้าไหมที่ทอแล้วก็ปักอย่างประณีตมากๆด้วย แล้วก็ทั้งบทพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ ทั้งการร่ายรำการขับร้อง การพากย์เจรจา การเล่นดนตรี และการแต่งหน้า เรียกว่าโขนน่ะเป็นที่รวมของศิลปะไทยโบราณแทบทุกด้านเลยนะ
เอาคุยกันยาวไม่ได้ซ้อมเลย มาซ้อมกันดีกว่า
โห
โอ้
มีแสดงช่วงปลายปีซาร่า
No ทำไมต้องเล่นช่วงนั้น ช่วงนั้น I มาไม่ได้ I'm so sad
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ไปที่ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดอยุธยากัน ถึงจะไม่มีแสดง แต่ที่นั่นก็เป็นอาคารเรียนรู้เรื่องโขนเลยนะ โดยเฉพาะเครื่องแต่งกายและฉากต่างๆในแต่ละปี แถมมีดีวีดีการแสดงครั้งก่อนๆขายด้วยนะ
Really? ไปค่ะ Let's go now.
เดี๋ยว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 ซาร่า วันนี้จะมืดแล้ว ไว้ไปพรุ่งนี้เถอะ
ว้า ไปเลยไม่ได้เหรอ ไปตอนนี้ได้ไหม
ไปเลยไม่ได้มันไกลไป
สมเด็จพระพันปีหลวง ทรงอุปถัมภ์และสนับสนุนการแสดงโขน ซึ่งเป็นที่รวมศิลปะไทยโบราณเกือบทุกด้าน คนทั่วไป โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ จึงมีโอกาสได้ชื่นชมมรดกอันทรงคุณค่าของชาติไทยชิ้นนี้ ส่งผลให้โขนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกจากยูเนสโก
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระราชดำรัสที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า
โอ้โห ซาบซึ้งจังเลยค่ะ
โอ้ย เด็กน้อย ลูกผู้ใดนี่ไม่ยางอีหยังกลางแดดร้อนๆจังซี่เนี่ย
คอยสิไปปลูกป่าน่ะ
ปลูกไปก็ตายเบิด
บ่ฮู้เลยพระราชินีเฮ็ดโครงการป่ารักน้ำเฮ็ดเป็นอาชีพและมีรายได้นำ